ใบขนุนทอดครับ กินกับลาบเป็ดครับทุกคนมาครับทุกคนมากินข้าวไปด้วยกันนะ โรยเครื่องหน้าสักนิดหนึ่งครับ เป็นใบมะกรูดพริกแล้วก็เป็นเป็ดทอดนะครับ กรอบ ใบขนุนเดี๋ยวเราเอาวางไว้ตรงนี้นะครับ วันนี้มีผักมาทั้งตะกร้า มีต้มเป็ดนะครับ เป็นฟักชิ้นเบิ่มเลยครับ แล้วก็จะมีเป็ดทอดนะครับโอ้น่ากินมากหอมมากเป็ดทอด พริกทั้งเม็ดไปเลยครับ อร่อย กินกับใบขนุนทอดอร่อยจริงด้วย ลาบเป็ด มัน ช่วยเพิ่มความแบบว่า กรุบกรุบกรอบกรอบ ลาบเป็ดแซ่บแห้ง ใบมะกรูดสด ผักแพรว อันนี้กี้ซื้อมาจากร้านลาบเป็ดคนลือที่อุบลครับ แซ่บแซ่บแซ่บ ทำเป็ดนี่มันทำยาก ซื้อเขากินง่ายกว่า <laughs> ลองกินกับข้าวสวยบ้าง ชอบกินหมดแหละทุกคนข้าวสวยบ้างข้าวเหนียวบ้าง ปนๆกันไปเนาะ ต้มเป็ดอร่อยมาก ลาบก็อร่อย ขออนุญาตไม่ใช้ช้อนกลางนะครับกินคนเดียว เดี๋ยวนี้พวกค่าครองชีพต่างๆอ่ะ <coughs> เห็นว่าอยู่อุบลเนี่ย ค่าครองชีพก็ไม่ได้ถูกนะทุกคนอย่างลาบเป็ดเนี่ยก็100แต่ก็อร่อย คือจะปรับหา30 40 50เนี่ยโอ้ยากแล้วเดี๋ยวนี้ แต่ก็คุ้ม ทอดเป็ดนี่ก็100มั้ง ต้มเป็ดได้เปื่อยมาก แซ่บ ส่วนน้ำโกโก้ กินคู่กับลาบอย่างเงี้ยอร่อยกว่ากินเปล่าๆ ต้มเป็ดในที่นี้หมายถึงต้มโครงเป็ดนะฮะ <laughs> แต่ชอบมันต้องแบบได้แทะอย่างนี้แหละ เป็นช่วงโครงช่วงคอ เขามีน้ำจิ้มแจ่วให้ แบบนัวแบบถึง <laughs> ผักกาดหิน วาซาบิอีสาน จนแบบมีความแบบ ติดขมติดซ่าๆ หืนหืนขึ้นจมูกนิดนึงคล้ายๆแบบ feel วาซาบิ สอนกันหลายอันเหลือเกิน แซ่บ หายากนิดนึงเดี๋ยวเอาไว้แบบหลังกล้อง ลาบเป็ด ทำไมมันทำยากมันเนื้อมันเหนียวใช่ไหมครับพวกเป็ดเนี่ยแล้วก็ทำไม่ดีมันจะมีความคาวปะ หรือมันถอนขนยาก ทำไมต้มฟักดีจัง ฟักมันจะแบบ หนืดหนืดหนุบหนุบอ่ะ ชอบมากการได้แบบแทะแทะแทะเล็มเล็มกินไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย แต่มันใช้เวลานานครับ กี้เลยชอบไปไลฟ์สดด้วยบางทีก็ไปกินในแบบต๊อกต๊อกเนี่ย บางทีก็กินในบ้านฟ้าเนี่ยแหละ กินไปคุยกันไปเพลินๆเนาะ ต้มฟักดีมาก นู่นหน่อยยังไม่จบ ยังไม่หยุดกิน โอเคครับทุกคนประมาณนี้เดี๋ยวไว้ไปนั่งไลฟ์สดกินกันชิวๆอีกทีหนึ่งนะครับ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กี้ด้วยนะครับอยากให้กี้ทานอะไรก็จริงๆก็บอกมาได้เลยนะครับแล้วก็ ช่วงนี้ก็จะเห็นว่ากี้อยู่อุบลกรุงเทพอย่างเงี้ยไม่ต้องตกใจประมาณนี้เลยทุกคน3วันอยู่กรุงเทพ5วันอยู่กรุงเทพ อ่ะอีก7วันมาอยู่อุบล5วันอยู่อุบลอย่างเงี้ยเป็นแบบนี้ไปกับอุบลก็แค่ปากซอย <laughs> นั่งเครื่องแค่ชั่วโมงเดียวบางทีขับรถในกรุงเทพเนี่ยรถติดยัง 2-3 ชั่วโมงยังนานกว่าเลยนะครับอ่ะวันนี้ไว้เพียงเท่านี้ครับทุกคนไว้เจอกันคลิปหน้าครับทุกคนสวัสดีครับกินกับกี้